สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกขั้นตอนการทำวิดีโอของเรานะคะ ก่อนอื่นเลย เรามาวางแผนการสอนของเราก่อนนะคะ ว่าเราจะมีสไลด์ใดบ้างนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้เราจะใช้โปรแกรม Powepoint นะคะ ในการสร้างสไลด์ขึ้นมาค่ะ โดยสไลด์แรกของเราจะเป็น Intro ค่ะ จากนั้นก็แนะนำนะคะ แล้วก็จะเป็นการทบทวนนะคะ บทเรียนที่เราได้เรียนมา จากนั้นก็จะเป็นการฝึกอ่านคำนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็อยู่ที่แล้วแต่วิชานะคะ เมื่อเราทำสไลด์ Powepoint เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ค่ะ เราจะมายังโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ เราก็จะอัดคลิปการสอนตามสไลด์ที่เราได้ทำไว้นะคะ จริงๆจะอัดไว้เยอะกว่านี้มากนะคะ หลายเทคมากเลย แต่นี่ก็คัดมาแล้วเหลือเพียงเท่านี้นะคะ ในการอัดคลิปนะคะ เราก็จะใช้ขาตั้งกล้องช่วยค่ะ เพื่อไม่ให้ภาพสั่นนะคะ และเราจะใช้ไมค์ประเภท Wireless หรือ AirPods เพื่อช่วยตัดเสียงรบกวน จะทำให้ได้เสียงที่ดังฟังชัดยิ่งขึ้นค่ะ เมื่ออัดคลิปการสอนเสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมายัง Powepoint ของเราค่ะ เราจะทำการบันทึก Powepoint ของเราเป็นวิดีโอนะคะ ให้เราไปที่การนำเสนอสไลด์นะคะ และคลิกบันทึกการนำเสนอสไลด์ค่ะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มบันทึกสีแดงนะคะ ในการบันทึกนะคะ เราจะปิดกล้องปิดเสียงนะคะ เป็นวิดีโอเปล่าๆเลยค่ะ เราก็คลิกสไลด์ไปเรื่อยๆนะคะ บรรยายจนถึงสไลด์สุดท้ายนะคะ จากนั้นค่ะ คลิกที่ปุ่มหยุดนะคะ แล้วก็ออกจากหน้าจอนำเสนอค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการส่งออกไฟล์ที่เราได้นำเสนอไว้นะคะ เป็นวิดีโอค่ะ ให้เราคลิกที่ปุ่มไฟล์นะคะ จากนั้นคลิกที่ส่งออกค่ะ เลือกการสร้างวิดีโอนะคะ เราจะสร้างวิดีโอเป็น Full HD ค่ะ และเราจะเลือกใช้การกำหนดสไลด์นะคะ จากนั้นคลิกที่สร้างวิดีโอค่ะ ใส่ชื่อไฟล์นะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มบันทึกค่ะ เราจะเห็นแถบข้างล่างนะคะกำลังส่งออกวิดีโอ จากนั้นรอนะคะ จนการส่งออกวิดีโอเสร็จสิ้นค่ะ ในขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ เมื่อเราได้ไฟล์วิดีโอแล้วนะคะ เราก็ทำการคัดลอกไฟล์ลงสู่เครื่องโทรศัพท์มือถือของเราค่ะ เนื่องด้วยเราใช้ iOS นะคะ การนำเข้าข้อมูลเข้ามายังโทรศัพท์ค่อนข้างยาก เราก็เลยใช้วิธีการอัพเข้าสู่ Drive ค่ะ และทำการเปิดจาก Drive นะคะนำเข้าสู่แอป CapCut ค่ะ ต่อไปเราจะนำคลิปวิดีโอการสอนที่เราได้ถ่ายไว้เพิ่มเข้ามานะคะ ให้คลิกที่ปุ่มเพิ่ม Overlay ด้านล่างได้เลยนะคะ จากนั้นค่ะ เลือกคลิปวิดีโอการสอนของเรานะคะ แล้วคลิกที่ปุ่มเพิ่มได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เราอยู่กันในวิชาภาษาไทย
คลิปวิดีโอการสอนก็จะปรากฏขึ้นมานะคะ จากนั้นลากคลิปเพื่อเลื่อนจัดตำแหน่งให้สวยงามนะคะ และถ้าวิดีโอการสอนของเราไม่ได้อยู่จุดตามที่เราต้องการนะคะ เราก็คลิกที่วิดีโอนะคะ จากนั้นค่ะ ลาก ไปยัง
สวัสดีค่ะ
จุดที่เราต้องการนะคะ
เราอยู่กันในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1
ต่อไปเราจะทำการลบพื้นหลังกันค่ะ ให้เราคลิกที่วิดีโอการสอนของเรานะคะ จากนั้นค่ะ เลือกลบพื้นหลังนะคะ แอปก็จะทำการลบพื้นหลังให้เราอัตโนมัติเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนะคะ ทำการรอนะคะ จนลบพื้นหลังครบ 100% ค่ะ จากนั้นเราก็เพิ่มคลิปการสอนอื่นๆ โดยการใช้เพิ่ม Overlay นะคะ เราเพิ่มจนกว่าคลิปการสอนที่เราได้อัดไว้ครบแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการส่งออกไฟล์วิดีโอค่ะ โดยเราจะส่งออกไฟล์ที่ความละเอียด 1080 พิกเซลค่ะ การส่งออกไฟล์ให้คลิกที่ลูกศรมุมบนขวานะคะ ในขั้นตอนนี้จะต้องใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะ เมื่อครบ 100% เราก็ทำการเช็คไฟล์วิดีโอของเรานะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้วิดีโอการสอนที่มีคลิปวิดีโอของเราอยู่บนสไลด์ค่ะ
ภาษาไทยป.1 กับคุณครูพิรตา
สวัสดีค่ะ เราอยู่กันในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูพิรตาค่ะ และในวันนี้เราจะมาทบทวนสระที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะคะ นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะ ว่าเราเรียนสระใดกันไปแล้วบ้างเอ่ย ถูกต้องค่ะ เราได้เรียนรู้สระอา สระอี และสระอู กันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนกันค่ะ